สวัสดีค่ะ เจอกับคุณครูพัดศรีอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูพัดศรีมีเพลงลมบกลมทะเลมาฝากค่ะ เราจะพูด ตามคุณครูพัดสองรอบก่อนนะคะ ลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเททำให้เราสดชื่น ลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเททำให้เราสดชื่นลมทะเลพัดมากลางวันแต่ลมเรานั้นพัดมากลางคืน ทะเลทะเลทะเล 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 ทะเลทะเลทะเลลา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 อีกรอบนะคะ ลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเททำให้เราสดชื่นลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเททำให้เราสดชื่นลมทะเลพัดมากลางวันแต่ลมเรานั้นพัดมากลางคืน ทะเลทะเลทะเล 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 ทะเลทะเลทะเลลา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  ต่อไปเราจะมาร้องพร้อมกันเพิ่มกับเคาะธรรมรินไปด้วยกันนะคะลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเททำให้เราสดชื่นลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเททำให้เราสดชื่นลมทะเลพัดมากลางวันแต่ลมเหล่านั้นพัดมากลางคืนทะเลทะเลทะเล ทะเลทะเลทะเล ทะเลทะเลทะเล ทะเลทะเลทะเลลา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  ลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเททำให้เราสดชื่นลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเททำให้เราสดชื่นลมทะเลพัดมากลางวันแต่ลมเรานั้นพัดมากลางคืนทะเลทะเลทะเล ทะเลทะเลทะเล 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 ลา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  วันนี้เจอกันครูพัดศรีเพียงเท่านี้นะคะ กับเพลง ลมบกลมทะเลค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ให้คุณครูพัดศรีนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย